อีกสองนัด
มาเก้าไก่เก้า
อันดับหกเวสต์แฮมอันดับเจ็ดเป็นวูฟนะครับก็ถือว่ายังคงมีลุ้นกับการขับเคี่ยวแย่งชิงพื้นที่ยุโรปในช่วงท้ายฤดูกาลครับติดตามกันกับวันเสาร์นี้ว่าสเปอร์จะกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้กำลังแย่เหลือเกินครับห้าเกมหลังสุดแพ้ไปถึงสี่เกมคอนเต้จะถอดใจหรือเปล่านะครับสเปอร์จะบุกไปเยือนลีดในวันเสาร์นี้ทุ่มครึ่งต่อกันด้วยบุนเดสลีกาสองคู่นะครับกลัดบัคเจอกับวอล์ฟบวกสามทุ่มครึ่งแล้วก็ปิดท้ายเสือใต้บาเยิร์นครับบุกไปเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเที่ยงคืนครึ่งวันเสาร์ยาวๆไปสามคู่แล้วก็วันอาทิตย์ครับออกสตาร์ทกันด้วยบอลไทยลีกครับรีโว่ไทยลีกเป็นการเจอกันนะครับของ
หมาขาวไก่ขาว เอา ไอ้นั่นมาดำมาดำ มาดำอันนี้มาเก้า
สุพรรณบุรีเจอกับทางด้านบีจีปทุมแต่ว่าในคู่ดึกนั้นก็มีคาราบาวคัพเหมือนกันเป็นลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีใครจะได้ถ้วยแชมป์ใบแรกติดตามกัน
มา กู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 
ห้าทุ่มครึ่งเข้ารายการตั้งแต่ห้าทุ่มเป็นต้นไปครับ
มามามากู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 
กีฬาฟุตบอลไม่เกี่ยวกับการเมืองอย่างช่วยไม่ได้ครับหลังจากที่รัสเซียได้เปิดฉากบุกยูเครนตอนนี้ยูฟ่าก็เตรียมในการย้ายสนามนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกของสนามเดิมจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไปแล้วนะครับ ในการรายงานจากบี
กู
บี ซียูเครนบอกว่าตอนนี้ประธานสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าครับอเล็กซานเดอร์เซฟลีนได้เรียกประชุมคณะกรรมการฝ่ายบริหารของยูฟ่าในวันพรุ่งนี้ครับเพื่อจะหารือว่าเตูรียมในการยักย้ายสนามเตะของการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงจากเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียนั้นได้ให้กองทัพรัสเซียเปิดฉากบุกโจมตียูเครนนะครับเพราะว่าจากเดิมนั้นจะมีการกำหนดเอาไว้ที่แข่งขันที่เมืองที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับกับสนามแก๊สพรอมอารีนา
กูกูกู กู กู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  ก กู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  อืม ไก่ขาว หมาขาว ไก่ขาวหมาขาว แล้วก็เนี่ย ไก่ไม่มีขน
ในรัสเซียวันที่ ยี่สิบแปดพฤษภาคมนี้ครับ
อ่าไก่ไม่มีขน
พูดถึงแก๊สพรอมอารีนาครับก็เป็นสนามฟุตบอลและก็เป็นถูกเจ้าของนั้นก็คือสปอนเซอร์ดังอย่างแก๊สพรอมครับตอนนี้
ไก่เปตุง อืมไก่เปตุง
ทีมดังบุนเดสลีกาอย่างชาลเก้ศูนย์สี่ที่มีแก๊สพรอมเป็นสปอนเซอร์ติดหน้าอกครับก็บอกว่าขอถอดสปอนเซอร์ออกจากหน้าอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะแทนที่ด้วยคำว่าชาลเก้ศูนย์สี่
ไก่ขาวหมาขาวมามามา
ตอนนี้คำว่าก็ได้มีชื่อของแก๊สพรอม บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียติดอยู่ที่หน้าอกของทีมราชัน
อืม
สีน้ำเงินต่อไปแล้วนะครับส่วนฟุตบอลลีกยูเครนประกาศหยุดเตะหนึ่งเดือนหลังจากหลายเมืองได้รับความเสียหายจากการโจมตีของกองทัพรัสเซียรวมไปทั้งก็มีการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินด้วยเช่นเดียวกับผลกระทบของนักเตะต่างชาติที่ค้าแข้งอยู่ในรัสเซีย
นะครับเยอะแยะเลยครับ ไอ้ตอกไอ้ตอกหายไปไหนแล้วไอ้ตอกตอก ตอกหายไปไหน
นั่นคือเหล่านักเตะของบราซิลของทั้งสโมสรไดนาโมเคียฟและก็ชัคตาโดเนต
กุ
ของโบซิโมราเอสแล้วก็ดิมิเนเรสก็อัดคลิปวิดีโอนี่แหละครับส่งข้อความถึงรัฐบาลบราซิลว่า
กุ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  ก
ให้ช่วยุพาตัวพวกเขาและครอบครัวกลับบราซิลตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่น่าสิ้นหวัง
กุกุ ไอ้ตัวนี้มันเมียมันคลองเมียตั้งสามตัว เนี่ยเมียของมันหมดเลย
ทางผู้จำกัดครับทุกคนตอนนี้ทั้งนักฟุตบอลและครอบครัวก็มารวมตัวกันเพื่อรอแผนการเดินทางอพยพออกจากยูเครนให้เร็วที่สุดครับ
ผู้ตัวเดียว มันไม่ยอมแบ่งให้ไอ้ตัวนู้นมั่ง นะไม่ยอมแบ่งให้เลย นี่ <laughs> ไอ้เป็นหน้า
ทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามครับก็ทะลุเข้าไปชิงแชมป์
ไอ้ขาว
แชมป์อาเซียนลุ้นแชมป์สนามที่สองนะครับเจอกับคู่ปรับเก่าเวียดนามที่แพ้กันมาในรอบแรกครับ
ไอ้นี่ไอ้เปตุงไอ้เปตุง เออไอ้เปตุง
ส่วนการแข่งขันของรอบรองศึกชิงแชมป์อาเซียนชุดยูยี่สิบสามครับทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติลาว
อืม ขนปีกไม่มี มีแต่ขนหัว
ปรากฏว่าเกมนี้ทีมช้างศึกชุดยันศักดิ์ของเราเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็จุดโทษในครึ่งหลังจากเกริกพลอาจรำครับหากเขายิงทีมไทยลุ้นแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่สองจะไปเจอกับเวียดนามที่รอบรองในเมื่อวานนี้เหลือผู้เล่นใช้งานแค่สิบสามคนเพราะโดนโควิดสิบเก้าเล่นงาน
เออมีสัตว์เยอะแยะเลยนี่ ครับ มันมาอยู่เองนี่มันมาอยู่เองนี่ไม่รู้มันมาจากไหน เนี่ยเต็มหมดเลย นะครับ ไม่มีข้าวให้กินแล้ว
เวียดนามเอาชนะติมอร์เลสเต้ในการดูจุดโทษ
นะครับ ใครสนใจมาเอาเลยครับมาเอาเลยครับ
เจอกันในรอบชิงระหว่างไทยกับเวียดนามที่รอบนอกนั้น
อ่าคนละตัวสองตัวมาเอาเลย
ไทยแพ้เวียดนามวิดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับรอบชิงเตะกันในวันเสาร์นี้ครับเวลาหนึ่งทุ่ม
โอเค